วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับเป็ดย่างป้าอ๊อด Roast Duck by ป้าอ๊อดนี่เอง 5136 Hollywood Boulevard ฮ่ามาถึงเราก็เริ่มจาก 3 ชั้นทอด กับน้ำจิ้ม โอ้โห สุดแซ่บกันเลยทีเดียวเชียร์นะฮะ เสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ ข้าวหน้าเป็ด โอ้โห มีน้ำราดด้วยนะ เขาว่าอร่อยจะจริงหรือเปล่า
ฉ่ำๆเลยนะหนังกรอบนะ อืม
อร่อยจริงป่ะ
อร่อยจริง
<laughs> เห็นไหมบอกแล้ว
อร่อยจริงอ่ะ
มันเป็นยังไงอะเนื้อเป็นยังไง
นุ่มหนังกรอบฉ่ำ อืม คำเลยอ่ะ คำเล็กๆไม่ได้เลยอ่ะ อืม
อืม อร่อย
อืม
เสน่ห์ของร้านนี้คือเถียงกันตลอดเวลา <laughs> อ้าวไปต่อ
เดี๋ยวก่อนนะ
จบไปแล้วนะ อืม อืม อร่อย มาลองกินเอานะ คืออย่าได้แต่แบบฟังคนอื่นนะ
อ้าวจ้า
ได้แต่ฟังอย่าได้แต่ฟังคนอื่นว่าแบบอร่อยไม่อร่อย
ลำอ่ะ
มาลองกินเอง เออ <laughs> ดูวันนี้เป็ดตัวที่30แล้วนะ ฮะ โอ้สุดยอดมากเลย เห็นไหม ถ้าผมมาช้ากว่านี้นะ ผมจะบอกให้ว่าเต็มซะแล้วตอนนี้นะครับ มาลองกันเอง นี่ก็ไม่รอกันเลย นี่ก็จะหมดแล้วเหมือนกัน
หมดแล้ว กะเพรายังไม่ได้เลย
<laughs> กะเพรายังไม่มา เฮ้ยมาแล้วกะเพรา
อันนี้คือเขานะอันนี้ไม่ได้ใช้นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อันนี้ไม่ได้ใช้นะคะ
โอ้ยกะเพรากะเพรา ลองสิ
มันต้องมีทั้งหนังมีทั้ง
มันต้องครบมันต้องครบนะ
อืม
ร้อนไหม <laughs>
อืม
คือที่มันดีอยู่แล้วก็คือเนื้อมันนุ่มอร่อยมากอยู่แล้วเพราะฉะนั้นจะทำกับอะไรผมก็คิดว่ามันน่าจะอร่อยอยู่แล้วถูกไหม
แต่จริงๆแล้วชอบข้าวหน้าเป็ดมากกว่า
อ๋อโอเค
เพราะว่า รสชาติ ชอบแบบเป็ดล้วนๆไง
อ๋อชอบกินเป็ดพอนี้มันก็อาจจะมีกลิ่น
ใช่ อันนี้มันกบแต่เนื้อเป็ดนี่คือนุ่มจริงๆอร่อยมาก
เอออร่อยมาก โอ้โหดูควันดิ ควันก็ไม่น่าแบบบับแล้วเดี๋ยวกลัวแบบว่าควัน อุ้ยหอม อืม คือมันอร่อยจริงนะ แต่อย่างที่บอกแหละ ถ้าคุณชอบกินเป็ด
อ๋อได้ได้
เป็ดเลยนะ
อ๋อได้เลยค่ะ เดี๋ยวชิม
คุณอาจจะไม่ชอบ ใช่แต่ผมว่ายังไงมันก็มีกลิ่นเป็ดอยู่ดีเพราะว่าอันนี้คือเป็นเป็ดที่ค่อนข้างทำได้ดีแล้วหอมนะ ไม่มีกลิ่นสาบเลยนุ่มอร่อยมาก อืม
กินรอ
โอเคเปิดพิสดาร พี่ป๊อปให้กินอะไรนะ
สมองเป็ดย่างครับ
สมองเป็ดย่างนะ
ลองเอาให้เขากินด้วย
ลอง
โอ้ยยังมีชิ้นนิดเดียวเอง
ลองเอาให้เขาชิมด้วย
ได้ได้ได้ อ๋อ You wanna try duck brain? Oh no. <laughs>
เขาไม่เคยกินเครื่องในมาก่อน
พี่ลองไหมคนละชิ้น เออ นี่พี่ป๊อปเขาบอกว่าให้ลองกินสมองเป็ดนะ พี่ป๊อปกินไม่ต้องจิ้มอะไรเลยใช่ป่ะ สมองเป็ด
สาวสวีเดนอ่ะมาขอผมอ่ะที่ตลาดตะกอ
อ๋อ
ผมก็นึกว่าจะมากินเป็ด เขาขอสมองเป็ด
ขอสมองเป็ดอย่างเดียวเหรอ แสดงว่ามันต้องอร่อยมากเขาบอกว่า ในตัวก็มีนิดเดียวจริงนะดูไป อุ้ย เฮ้ย
กินแล้วว่ายน้ำเก่ง
มันเหมือนตับที่หอมๆอ่ะ ถ้าคนชอบกินตับนะ คือบอกเลยว่ามันเด็ดมากจริงๆแต่ขอแล้วมีขายไหมล่ะ
ของแล้วจะมีของ
เออนั่นน่ะบ้าบอจริงเชียวเอามาให้ลองนะคนเนี่ย ไม่มีขาย
ต่อให้อยากแล้วจากไป
<laughs> อร่อยอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆอร่อยจริงๆหนูลองหนูลอง
มีอะไรอีกครับบะหมี่
ตรงใช่ตรงนั้นแหละ ครั้งแรกเหมือนกันนะสมองเป็ดนะ ชิ้นน้อยจังเนาะ ไม่กล้าเหรอ เป็นไง คือมันเหมือนตับ
ก็เหมือนตับเลย
เออเหมือนตับเลยแต่ว่าผมว่ามันหอมดี มันไม่ใช่อะไรนะไอ้ตรงคอเนี่ย มันอร่อยนะ ใครที่ชอบแทะนะ
โยอร่อยไหม
อืม
อร่อยนะแปลกนะ
อร่อยดีพี่เนี่ยผมกินคอมันอยู่เนี่ย
ให้กินแต่สมองแล้วไปแปะอะไรอีกนะ
โอ้ไม่รู้อ่ะกินหมดแล้วอร่อยหมดเลย กินหมดเลย <laughs> นี่ หัวเหอ เออ
ไข่หวาน
ร่อย
Salt be even better. A little bit of sea salt.
กินตามด้วยนะ
Wow. Yeah.
อืม มา Let's go. Something <laughs> very good, right?
อร่อยอร่อยครับ
อร่อยมาก อะไรอะแม่
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดข้าวหน้าเป็ดแต่ข้าวหมดแล้ว
ข้าวหน้าเป็ดน้องข้าวหมดไปแล้ว
หมดไปแล้วต่อเบิ้ลเบิ้ลเบิ้ลบะหมี่เป็ด
มันมีเป็ดแห้งเป็นไงบ้างจ๊ะ
ไม่เป็ดแห้งมันมีเป็ดน้ำ
อร่อยเนาะ ยอดเลยอ่ะ ดูดิเนี่ย แน่นแล้วครับ บอกให้ แล้วถ้ามาช้ากว่านี้เนี่ยคือเรียบร้อยนะ เออดูคนทั้งสั่งออเดอร์แบบอะไรเต็มโต๊ะหมดแล้วนะครับตอนนี้ นี่ผมจะกินได้ทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ยนะ ซ้ำ จานแรกผ่านไปจานที่สองต้องซ้ำอีกดูดิเกินไปอร่อย อร่อยจริง
อันนี้เป็นบะหมี่เป็ดย่าง
วิธีสั่งก็คือ สั่งแบบแยก รอบแรก ข้าวไปแล้ว
หมดไปแล้ว
หมดไปแล้วหนึ่ง
เป็ดหนึ่งข้าวสอง
อันนี้เจออีกเป็ดหนึ่งบะหมี่ก้อนใหญ่อีกหนึ่ง โอ้เอามันได้ให้หายอยาก